เสียบเหยื่อด้วยแมงจีซอนนะครับ เสียบบริเวณอกไป ไปทะลุก้นนะครับ รอให้ตะกั่วตกถึงพื้นนะครับ แล้วก็ค่อยๆลากเข้ามานะครับ ปลานางหรือว่าปลาน้ำเงินจะกินเหยื่อห่างจากพื้นประมาณสิบเซนนะครับ ส่วนเหยื่อของเราก็จะลอยขึ้นมาประมาณสิบเซนนะครับ จากสายหน้านะครับ พอมาเจอกับปลาที่ดักรอกินเหยื่ออยู่ ปลาก็จะชาร์จเหยื่อทันทีนะครับ
เห็นแล้วครับ อืมอืม ใหญ่ครับ อือหือ ใหญ่ครับใหญ่ครับ โอ้ปลานางใหญ่นะครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห ปลานางใหญ่นะครับ โอ้โหประมาณ สองสามโลได้ครับ ใหญ่มากครับ
ช่วงน้ำแดงปลาเนื้ออ่อนจะชอบกินแมลงนะครับ ดังนั้นการใช้แมลงเป็นเหยื่อจะจับปลาพวกนี้ได้ง่ายนะครับ
นี่ครับ ใช้ ประมาณสองโลนะครับ
Chile, chile, eu am dat jos. Oricum, baby, nu erau de folos. Los mi-e dor de tine, sunt întors pe dos. Dar ca să ajung la tine, trebuie să iau pe jos, jos. La ce ne folosesc banii, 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 dacă tu îmi dai iubire și Chile, chile, eu am dat jos. Oricum, baby, nu erau de folos. Los mi-e dor de tine, sunt întors pe dos. Dar ca să ajung la tine, trebuie să iau pe jos, jos.